ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังทำธุรกิจที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับ หนึ่งสิ่งที่จะไม่รู้จักไม่ได้นะครับนั่นก็คือ SWIFT นะครับ SWIFT คืออะไรครับ SWIFT เนี่ย จะเรียกว่าเป็น โครงสร้างพื้นฐานเป็นเสาหลักทางการเงินระหว่างประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ SWIFT ในย่อมาจาก SWIFT นะครับเป็นตัวย่อมาจากตัวเต็มก็คือ Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication ภาษาไทยเนี่ยเราให้ชื่อว่าสมาคมโทรคมนาคมทางการเงินโลก SWIFT เนี่ยเป็นระบบที่สร้างมาใช้แทนที่ของเดิมที่เมื่อก่อนนู่นตั้งแต่ที่เรายังไม่มีนะฮะก็คือ Telex นะครับ SWIFT เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1973 สำนักงานใหญ่เขาไปตั้งอยู่ที่เบลเยียม หน้าที่หลักของ SWIFT นะครับก็คือเป็นตัวกลางในการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาจนปัจจุบันนี้เนี่ย SWIFT มีสมาชิกเป็นธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินนะฮะต่างๆเนี่ย มากกว่า 10,000 แห่งนะครับ ที่ใช้บริการชำระเงินผ่านระบบ SWIFT ที่ว่าเนี่ย ครอบคลุมประเทศมากกว่า 200 ประเทศเพราะฉะนั้นที่ผมบอกไปนะฮะ SWIFT นี่เรียกว่าเป็นเสาหลักของระบบการเงินโลกเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักอย่างหนึ่งของระบบการเงินของโลก ก็ไม่ผิดนะฮะ วิธีการทำงานของ SWIFT เนี่ยก็คือเขาเป็นตัวกลางนะฮะในการรับส่งข้อมูลการโอนเงินต่างๆระหว่างประเทศ แล้วก็อำนวยความสะดวกไม่ว่าธุรกรรมต่างๆมันจะเกิดขึ้นที่มุมไหนของโลก ในปีที่ผ่านมาเนี่ย 2021 นะครับมีการส่งข้อมูลทางการเงินระหว่างกันผ่านระบบ SWIFT เนี่ยนะครับ 42 ล้านครั้ง ต่อวันนะครับ คุณผู้ฟังได้ยิน 42 ล้านครั้งอาจจะเข้าใจต่อปี 42 ล้านครั้งต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องการโอนเงินนะฮะการค้าการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะฮะเรื่องการสั่งซื้อต่างๆแล้วก็ SWIFT เนี่ยมีการกำกับดูแลแล้วก็ควบคุมโดยธนาคารแห่งชาติของเบลเยียมแล้วก็ตัวแทนจากระบบธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางอังกฤษนะครับธนาคารกลางยุโรปธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารกลาง ขนาดใหญ่รายอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าพอบอกว่าเป็นธนาคารเป็นตัวกลางนี่เขาเป็นแค่ตัวกลางนะครับ SWIFT เป็นแค่ตัวกลางไม่มีระบบฝากเงินตัวเองไม่ได้ถือเงินเอาไว้นะฮะ การควบคุมดูแลเพราะฉะนั้น ถ้าอธิบายแบบนี้ SWIFT คือระบบระบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มี SWIFT เกิดขึ้นเนี่ยฮะมันทำให้การโอนเงินต่างๆระหว่างประเทศมันทำได้รวดเร็วมากขึ้นคือมีตัวกลางจากเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างทำเป็นเทเล็กใช่ไหมฮะส่งแฟกซ์ส่งข้อมูลกันเนี่ยกว่าจะ ส่งเอกสารไปกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะคีย์ข้อมูลกว่าจะตรวจสอบเอกสารใช้เวลานานมาก พอมีการเอา Swift Code มาใช้เนี่ยนะฮะซึ่ง Swift Code ก็เป็นรหัสของสถาบันหรือสถาบันการเงินหรือธนาคารที่เอามาใช้เนี่ยเวลาส่งไปเนี่ย Swift Code นี้จะมีรหัสประมาณ 8-11 ตัวนะฮะ ความหมายเนี่ยนะฮะ 8-11 ตัวมีอะไรบ้าง 4 ตัวแรกก็เป็นชื่อธนาคาร 2 ตัวถัดไปเป็นรหัสประเทศ อีก 2 ตัวถัดไปเป็นรหัสบอกตำแหน่ง แล้วก็ 3 ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการบอกรหัสสาขาหรือสาขาย่อยนะครับ นี่คือที่มานะฮะทำให้ระบบการค้าการขายระหว่างประเทศมาถึงเติบโตได้ มาอย่างทุกวันนี้ คำถามคือว่า แล้วระบบ SWIFT หรือระบบการโอนเงินต่างๆของโลกนี้เนี่ย เรา จะอยู่กับระบบ SWIFT ไปแบบนี้ หรือมันจะมีระบบอะไรที่จะมา disrupt ระบบแบบเดิมที่เป็นระบบรวมศูนย์แบบนี้หรือเปล่า พูดถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็จะบอกว่าอ๋อนี่จะพูดถึงเรื่องของ decentralization ใช่ไหมเรื่องระบบการกระจายศูนย์ใช่ครับ ผมอ่านเจอบทความอันนึงนะฮะซึ่งบทความนี้จะอาจจะ ไม่น่าสนใจหากผมบอกว่าบทความนี้ เขียนโดยออกมาโดย ธนาคารเพื่อการส่งออกแล้วก็นำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะครับพอมาจาก Exim Bank นี่ผมสนใจขึ้นมาทันที Exim Bank เขียนเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชน นะครับที่จะเป็นเทคโนโลยีปฏิวัติโลกการค้าระหว่างประเทศ โดยบทความนี้นะครับเขียนโดยคุณขวัญใจเตชะเสนสกุลนะฮะผมหากพูดผิดขออภัยนะฮะ เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยธุรกิจนะครับ เขียนเรื่องบล็อกเชนได้น่าสนใจมากเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยผมอ่านข่าวแล้วก็มันมีเรื่องของบล็อกเชนมีเรื่องของการกระจายศูนย์ที่จะมามีบทบาทต่อเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศ ผมไม่พูดถึงบล็อกเชนที่จะเอามาใช้เรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องการเก็งกำไรนะครับอันนั้นยกไว้ก่อนเลยเราไม่พูดถึง เราพูดถึงธุรกิจแบบดั้งเดิมของเราเนี่ย traditional business ของเราเนี่ยที่จะต้อง นะฮะนำเข้าส่งออกซื้อขายกันระหว่างประเทศเนี่ยเราไม่ต้องรู้จักคริปโตเคอเรนซีคริปโตเคอเรนซีไม่ต้องมามีผลใดกับเราก็ได้ครับเอาตรงๆสำหรับธุรกิจของผมเนี่ย นะฮะที่ค้าขายปัจจุบันเนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องไม่จำเป็นที่ต้องสนใจเรื่องบล็อกเชนนะครับ แต่ว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาบอกคุณว่า ไอ้ระบบไอ้กระจายศูนย์นะฮะอาจจะทำให้ต้นทุนในการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย ลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็รวดเร็วมากเนี่ย คุณคิดว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องหันมาสนใจหรือเปล่า บทความนี้ฮะบอกว่าการที่มีไอ้ระบบ decentralization ออกมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ปิดช่องว่างการค้าระหว่างประเทศด้วยบล็อกเชนนะครับ การค้าระหว่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยยังมีช่องว่างอีกมากนะครับสาเหตุหลายอย่างก็คือ 1 การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ที่ยังมีข้อจำกัดนะครับ แล้วก็ 2 เรื่องของต้นทุนการทำธุรกรรมที่ค่อนข้างสูงทางด้านค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะเวลานะครับ 3 กระบวนการการส่งออกนำเข้าที่มีขั้นตอนยุ่งยากแล้วก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายแห่ง พอพูดแบบนี้ครับ นี่คือ pain point แล้วครับนะหลายถ้าคุณผู้ฟังติดตามพอดแคสต์ที่ผมพูดบ่อยๆเนี่ยอะไรที่มันมี pain point อะไรที่มันมีปัญหาครับช้าห่วยไม่สะดวกแย่เนี่ย มีโอกาสทางธุรกิจมีโอกาส disruption เกิดขึ้นในสิ่งนั้นเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบทความนี้บอกนะครับผมพูดบทความไปด้วยผมอธิบายความเห็นของผมไปด้วยประกอบไปด้วยนะฮะ ในบทความนี้บอกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยครับจะช่วยปิดช่องว่างที่ว่าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศ อย่างแรกครับ ความรวดเร็วนะครับ คือประมาณการว่าปัจจุบันเนี่ยการขนส่งทางทะเลในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องใช้เอกสารฉบับจริงเฉลี่ยนะฮะเฉลี่ย36ฉบับนะฮะ แล้วก็สำเนาอีกฮะไม่จบฮะฉบับจริง36ใช่ไหมฮะสำเนาอีก240ฉบับครับ แต่ละครั้งนะฮะโอ้โหผมอ่านข้อมูลนี่คือต้องบอกว่าผมเองก็บริษัทผมก็ทำนำเข้าส่งออกด้วยนะครับ ผมไม่เคยสัมผัสเอกสาร ทั้งหมดนี้หรอกแต่ผมก็รู้สึกว่าไอ้แค่เฉพาะที่ผมสัมผัสนี่ก็เยอะมากเลยฮะก็ต้องมีไอ้พวกแบบฟอร์มในการทำนำเข้าส่งออกใช่ไหมฮะมีBL นะฮะมี PI Proforma Invoice สารพัดนะครับแล้วก็เซ็นแบบมือหงิก วันหนึ่งต้อง approve สัก20ชุดเนี่ยโอ้โหก็ตาลายแล้วนะครับแต่นี่1ชุดนะฮะใช้เอกสารฉบับจริงเฉลี่ย36ฉบับฉบับสำเนาอีก240ฉบับครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาลดขั้นตอนแล้วก็เอกสารต่างๆลงโดยจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์แล้วก็ตัดตัวกลางออกไป จะทำให้เหลือเอกสารที่ต้องใช้จริงเพียงแค่ไม่กี่ฉบับครับ แล้วก็ลดขั้นตอนการทำธุรกรรมแล้วก็กระบวนการชำระเงินค่าสินค้านะครับ ก็ จะทำให้ระยะเวลาในการตรวจสอบเอกสารเนี่ยลดจาก 1-2 สัปดาห์เหลือแค่24 ชั่วโมงฮะ นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการการค้าระหว่างประเทศเนี่ยยังสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ติดตามธุรกรรมการเงินได้แบบ real time ด้วย โอ้โหเอาแค่ข้อแรกเนี่ยนะฮะผมก็รู้สึกว่านี่มันแทบจะไม่มีคำถามเหลือเลยฮะว่าแล้วทำไมเราถึงจะไม่เปลี่ยนไปใช้ระบบที่มันมีบล็อกเชนเป็นตัวอำนวยความสะดวกแบบนี้ แต่ข้อ2ที่ตามมาครับก็คือต้นทุนในการทำธุรกรรมครับ เขาบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกรรมออนไลน์บนแพลตฟอร์มบล็อกเชนโดยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านสถาบันการเงินด้วยนะฮะจะทำให้ต้นทุนการทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนะฮะแล้วเอกสารต่างๆลดลงอย่างมโหฬาร เมื่อเทียบกับปัจจุบันที่ต้นทุนการโอนเงินระหว่างประเทศค่อนข้างสูง โดยข้อมูลจาก World Bank เนี่ยระบุว่าปัจจุบันต้นทุนการโอนเงินเฉลี่ยทั้งโลกอยู่ที่ 6.9% ของมูลค่าเงินโอนฟังดีๆนะฮะ 6.9% ของมูลค่าเงินโอน โอ้โห โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกเนี่ยสูงถึง 7.2% นะครับ ขณะที่คาดว่าบล็อกเชนเนี่ยนะครับจะมาช่วยลดต้นทุนธุรกรรมนะครับ ไอ้ Trade Finance ที่ว่าเนี่ยลดลง 35% ครับ โอ้โห นั้นทั้งเร็ว ทั้งต้นทุนถูกลง แล้วข้อ 3 คนก็จะถาม สำคัญที่สุดเลยฮะเรื่องของเงินความปลอดภัยล่ะนะครับ บทความนี้ก็บอกอีกว่าภายใต้กระบวนการทำงานของบล็อกเชนเนี่ยซึ่งสามารถเข้าถึงตรวจสอบแล้วก็ประมวลผลได้ด้วยตนเอง ตลอดจนข้อมูลจะถูก กระจายจัดเก็บไว้หลายแห่งเนี่ยจึงทำให้การปลอมแปลงและขโมยข้อมูลน่าจะทำได้ยากมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายในบทความนี้บอกว่าผู้ประกอบการ จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นเพราะเทคโนโลยีบล็อกเชนจะช่วยให้สถาบันการเงินสามารถเข้าถึงข้อมูลธุรกรรมการซื้อขายสินค้าของผู้ประกอบการแล้วก็นำข้อมูลที่ว่าเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อนะครับ หรือ จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นโดยเฉพาะ SME ฮะ โดยเฉพาะข้อมูลจาก World Economic Forum นะครับในปี 2018 ระบุว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศ ที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนในระบบเนี่ยคิดเป็นมูลค่ามากกว่า 1.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ 10% ของมูลค่าการค้าโลก แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนแตะระดับ 2.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นะครับ ในอีกประมาณ 10 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า SME ในปัจจุบันนี้ไม่มีแต้มต่อนะครับอยู่ในจุดที่เสียเปรียบผู้เล่นรายใหญ่เป็นอย่างมากเพราะว่ายิ่งธุรกิจเติบโตมากขึ้นใช่ไหมฮะ ตัวเองเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนและการนำเข้าส่งออกเนี่ย มันไม่ได้ต้องใช้เงินทุนฮะไม่ใช่เงินทุนมันจะซื้อ อะไรฮะ raw material วัตถุดิบ มาผลิตมาประกอบ มาขายยังไงใช่ไหมฮะแล้วพอขายไปก็อาจจะไม่ ลูกค้าในฝั่งลูกค้าเนี่ยจะซื้อของตนเองก็ต้องอาจจะต้องจ่ายเงินก่อนอาจจะต้องมี LC ต่อให้มี LC ตัวเองก็ต้องมีเงินทุนบางอย่างที่ต้องไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกอย่างใช้เงินทุนหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ การค้าโลกมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยกลับยิ่งทำให้ SME นะผู้ประกอบการที่เพิ่งที่จะเริ่มต้นนะครับหรือเป็นรายเล็กๆเนี่ยยิ่งถูกทิ้งห่างไปเรื่อยๆจากรายใหญ่ มูลค่าที่ว่าเนี่ยนะฮะเขาย้อนกลับไปปี 2018 นี่ 1.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่อีก 10 ปี แทนที่มันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่มากนี่เพิ่มขึ้นไปเป็น 2.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ก็แปลว่าจะต้องมีคนที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งนี้คงไม่เป็นเรื่องดีเลยกับ ประเทศไหนนะครับเพราะว่า SME เนี่ยมันคือกระดูกสันหลังอันหนึ่งของการจ้างงานนะครับ เรื่องของระบบเศรษฐกิจเรื่องของการเป็นอยู่ของประชาชนในระดับที่เป็นวงกว้างนะครับ และน่าสนใจมากครับว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย จะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการนำเข้าส่งออก ของเราได้ขนาดไหนคำถามคือ ผู้เล่นรายใหญ่ครับจะอ้าแขนเปิดรับการเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้หรือเปล่า ในเรื่องของ Trade Finance แล้วก็ Cross Border Payment นะฮะการค้าการขายแล้วก็การโอนเงินระหว่างประเทศ บทความนี้บอกว่าปัจจุบันครับบริษัทใหญ่ๆระดับโลกเนี่ย พยายามที่จะหาแพลตฟอร์มการ ที่ตัวเองจะสามารถพัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยีบล็อกเชนนะฮะเพื่อรองรับธุรกรรม Trade Finance ให้มากที่สุดนะครับซึ่งก็ ในบริษัทขนาดใหญ่นะครับ จำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่า ถ้าไม่ทำเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้อาจจะมา disrupt นะสิ่งที่ตนเองทำอยู่ก็ได้ หนึ่งในบริษัทระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Citibank JP Morgan นะครับ Barclays นะครับ HSBC Deutsche Bank ธนาคาร Mizuho กลุ่มไดวะผิงอันกรุ๊ปที่จีนนะครับ เขาพัฒนาแพลตฟอร์มบล็อกเชนของตัวเองนะครับ ซึ่งจะเข้ามาจัดการธุรกรรมต่างๆได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง ชื่อธุรกรรมนั้นเนี่ยชื่อว่า Corda CORDA นะครับ Corda เนี่ยถูกพัฒนาให้มีความปลอดภัยสูงเนื่องจากระบบเนี่ยสามารถที่จะกำหนดให้การทำธุรกรรมหรือการรับส่งข้อมูลเนี่ยเฉพาะเจาะจง กับเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องนะครับแทนการกระจายข้อมูลออกสู่สาธารณะแบบบล็อกเชนทั่วไปเพราะฉะนั้นพอทำแบบนี้ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าธุรกรรมอย่างน้อยจะถูกบันทึกเอาไว้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตรวจสอบได้ จนได้รับความไว้วางใจจากแพลตฟอร์มนะฮะสำหรับการบริหารจัดการข้อมูลต่างๆแล้วก็น่าจะถูกนำไปปรับใช้ในธุรกิจธนาคารกันอย่างแพร่หลายนะครับ รวมถึงธนาคารพาณิชย์ของไทยนะครับที่เอา Corda เนี่ยระบบ Corda เนี่ยมาใช้พัฒนาบริการธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดคุยเรื่องของ Corda เนี่ยเพิ่มใน EP ต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยฮะว่า บล็อกเชนนะครับ กับ เดิมที่เราบอกว่าไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเป็นเรื่องของ อะไรที่มันจับต้องไม่ได้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเราขุดลึกลงไปเนี่ยธนาคารนะครับหรือผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นดั้งเดิมเนี่ยแหละครับคือคนที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้มากที่สุด อาจจะมากกว่าผู้เล่นหน้าใหม่ๆด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อใน EP ต่อไปนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์